น้องอ้ำขา
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะ
อุ้ยขอบคุณนะคะน้องอ้ำซองมาเร็วซองเร็วอั่งเปาเร็วน้องอ้ำขา
อ้ำไม่ได้หวังอะไรเลยพี่เอจะเสียใจ
น้องอ้ำน้องอ้ำขา น้องอ้ำขาซองหนาๆแบบนี้นะคะน้องอ้ำขาใช่ค่ะน้องอ้ำ
อุ้ยหนาเลยเหรอคะ แค่ส้ม1,700เองอะ
อั้ม พัชราภาซื้อส้มไปสวัสดีวันตรุษจีนพี่เอ ศุภชัย แต่สิ่งที่ได้กลับมากรี๊ดมาก เรียกว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ยิ้มตามกันอีกแล้วสำหรับซุปตาสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ กับนักปั้นมือทองเอ ศุภชัย ศรีวิจิตร เพราะหากได้เจอกันทีไรก็มักจะเสิร์ฟความฮาให้คนรอบข้างได้อารมณ์ดีไปด้วยเสมอล่าสุดค่ะ อั้ม พัชราภาก็ได้นำส้ม1ชุดไปไหว้สวัสดีเอ ศุภชัยถึงหน้าบ้านในวันตรุษจีน ทั้งเอ่ยปากแบบขำๆว่าอั้มไม่ได้หวังอะไรเลย จากนั้นค่ะพี่เอ ศุภชัยก็ได้ให้ซองอั่งเปาที่มีเงินสดเป็นฟ่อนอยู่ในนั้น ซึ่งทำเอาสาวอั้มถึงกับยิ้มแก้มปริ แล้วก็พูดต่อว่า ต้องรับไว้ค่ะ เดี๋ยวพี่เอจะเสียใจ ซองหนาเลยเหรอคะ แค่ส้ม 1,700 เอง พร้อมกับอมยิ้มเบาๆให้อีกหนึ่งทีงานนี้อั้ม พัชราภายังได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า ขอบคุณพี่เอนะคะ ให้ซองน้องอีกแล้ว เฮงๆรวยๆกันนะคะทุกคน
น้องอ้ำขา
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะ
อุ้ยขอบคุณนะคะน้องอ้ำซองมาเร็วซองเร็วอั่งเปาเร็วน้องอ้ำขา
อ้ำไม่ได้หวังอะไรเลย
น้องอ้ำไม่ได้หวังนะน้องอ้ำขาน้องอ้ำเดินมาเลยค่ะน้องอ้ำไม่ได้หวังนะน้องอ้ำขาน้องอ้ำไม่ได้หวังนะ
น้องอ้ำไม่ได้หวังจริงต่อให้จังวันเลยเหรอคะ
น้องอ้ำไม่ได้หวัง ให้กลางวันค่ะน้องอ้ำเขาไม่มีกลางคืนไว้ให้ค่ะน้องอ้ำขาเดี๋ยวพวกน้องนุกน้องอะไรเนี่ยยัง
ถ้าอ้ำไม่รับไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
อ้ำรัก
อ๋อค่ะค่ะ
พี่เอจะเสียใจ
น้องอ้ำขา น้องอ้ำขาซองหนาๆแบบนี้นะคะน้องอ้ำขาใช่ค่ะน้องอ้ำ
อุ้ยหนาเลยเหรอคะ แค่ส้ม1,700เองอะ
โอ้ยตายแล้วได้คุ้มมากเลยอ่ะกำไร 1,000% เลยนะคะไอเนี้ยตังค่าส้มก็ยังไม่จ่าย
ค่ะ
ตังค่าส้มก็ยังไม่จ่าย
ขอบคุณนะคะ
โอเคมาเลยน้องอ้ำค่ะมา
ให้ ลงทุนนะคะส้ม1,700นะ
ค่ะแต่ได้มาก
แต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เพราะว่าฝากเขาซื้อไว้
ค่ะมาเร็วต่ออ้ำขาฝากรักไว้ก่อนนะคะน้องอ้ำขาเดี๋ยวหมดค่ะน้องอ้ำขาฝากรักไปนิดนึงนะคะ
ขอบคุณมากนะคะปลาทู
ได้
อ้ำชอบปลาทูและชอบเงินมากค่ะ
โอเคค่ะเห็นไหมพี่ให้สองอย่าง
เมื่อเช้าก่อนมาน้องชายก็ให้ทองอ้ำปลื้มมากเลยวันนี้อ้ำชอบวันนี้
เพราะว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งทองและได้ทั้งปลาทูใช่ไหมคะน้องอ้ำขา
ใช่ค่ะเค้กก็ได้ขอบคุณนะคะ
เค้กก็ได้นะคะโอเคนี่พี่เก็บไว้ให้นะคะน้องอ้ำ
คุ้มมากจริงๆที่แต่งตัวออกจากบ้านมา